ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องหมูต้อขอชิลนะครับก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับต้นไม้การปลูกต้นไม้และการเลี้ยงต้นไม้ต่างๆนานานะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะมาชม ต้นพืชที่เป็นชื่อว่าตระกูลซิงโกเนียม ซิงโกเนียมในที่นี้ก็คือบ้านเราเรียกว่าเงินไหลมานะครับ <coughs> เงินไหลมาที่ผมมีอยู่ก็จะมี ดูนี่ครับนี่จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวเนาะอันนี้ผมเอามากองไว้กับพื้นเป็นอันนี้จะเป็นบ่อรวมของผม นี่จะเป็นบ่อรวมเลยวันนี้ผมก็เลยจะมาตัดเพื่อวางข้อใหม่ให้น้องเขาเนาะจะเพิ่มจำนวนเขานะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็ซิงโกเนียมผมจะมีหลายตัวอย่างเช่นตัวนี้อันนี้จะเป็น Three King นะหรือเขาว่าเงินไหลมา3กษัตริย์ ไอตัวเงินไหลมา3กษัตริย์นี้นะครับ พอใบแรกๆก็สวยอยู่นะทุกคนดูอ่ะมาดูใกล้ๆอันนี้คือใบเขาสวยอยู่นี่ลักษณะของเงินไหลมา3กษัตริย์นะครับเนาะเนี่ยหลังทึบแต่ว่าเมื่อเขาแตกยอดหรือแบบว่าแทงไหลเป็นยอดออกมาอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วก็เหมือนมี ใบมาลงแมลงมากินแล้วก็ใบแบบหงิกๆงอๆเท่าไหร่ไม่สวยเท่าไหร่เนาะผมก็เลยจะมาตัดเพื่อ ให้มันเป็นพุ่มนะครับให้มันสวยแล้วก็จะมาตัดตรงนี้ไปจะทำจำนวนอีกต้นหนึ่งนะครับ พอสังเกตดูเหมือนกันอันนี้จะเป็น Pink Splash ของผมเหมือนกันอันนี้จะเป็นตระกูลซิงโกเนียมเป็นซิงโกเนียมเหมือนกันหรือเงินไหลมาด่างชมพูนั่นเองนะครับผมตัดยอดไปตัดสดไปนะครับตอนนี้พอแตกเป็นพุ่มมันจะสวยมากเพราะว่าไอ้พืชตระกูลเนี่ยตระกูลซิงโกเนียมแบบว่าเป็นเงินไหลมาด่างชมพูเนี่ยเวลาถ้าเขาแทงยอดไปสูงๆเนี่ยครับเขาจะใบเล็กลงเล็กลงเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เขาต้องตัดเป็นพุ่มมันถึงจะสวยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปดูวัสดุอุปกรณ์แล้วก็วิธีการชำตัดชำตัดสดไปเลยครับ เอาละครับเราก็มาดูวัสดุนะที่เราจะใช้ในการเอาไปชำกันนะครับ ชำข้อเนาะชำข้อของเงินไหลมาเนาะอันนี้จะเป็นกาบมะพร้าวที่ผมแช่มานานมากนะครับหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะแช่แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่แช่ไว้ผมเอาน้ำออกแล้วนะครับ แล้วก็กระถางเนาะกระถางที่ผมจะใช้นี่จะเป็น กระถาง4 นิ้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้กี่ข้อนะผมก็เตรียมไว้เยอะหน่อยนะครับนะประมาณ10 กว่ากระถางนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น ใบก้ามปูที่ผมซื้อมาทั้งกระสอบนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ก็เลยเสียดายก็เลยผสมปนเปกันไปซะ นะก็ได้แค่นี้เอง <laughs> ไม่เป็นไรค่อยไปหาซื้อเพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็จะมีดินนะเป็นดินปลูกนะครับผสมซะหน่อยนะเป็นดินปลูก ที่มีอยู่นะครับเดี๋ยว เราค่อยผสมเอาแล้วก็เอาไปใส่ในกระถางนะครับเดี๋ยวเราไป ตัดข้ออะไรมากันก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะ อีกลืมบอกอันนี้จะเป็น ปุ๋ยกับสตาร์เกิลจีนะไว้การแมลงปุ๋ยก็ให้เป็นให้สารอาหารกับ ต้นไม้ของเราแล้วก็นี่ที่สำคัญ ปูนแดงนะปูนแดงนะครับเอาไว้แต้มเอาไว้ไปแปะกับแผลที่เราตัดมาเนาะนะครับยิ่ง ยิ่งแผลแบบมีดที่เราทำแผลในบางเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะอันนี้จะเป็นมีดที่ผมจะใช้นะครับนะยิ่งคมเท่าไหร่ยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้โอกาสที่น้องจะเน่าเนี่ยก็น้อยเนาะแล้วก็ปูนตัวปูนแดงนี่ก็จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ลักษณะที่เขาไหล เอาข้อนี้แล้วกัน ข้อนี้เนาะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมเฉือนเลย ปึ๊บ เราได้มาแล้ว นะแต่เขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวเราเอาไปทำจำนวนดูเราไปชำดูเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูลักษณะของน้องกันใหม่ อันนี้แผลที่เราได้ตัดไปเดี๋ยวเราเอาปูนแดงมาทานะครับแผลที่ตัดนี่แล้วก็ ที่เราตัดออกมาด้วยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มตัด เงินไหลมาด่างขาวกันเลยนะครับ เห็นไหม ลงดินไปแล้วทุกคน รากฝังลึกเลย เนี่ย โอเค นี่ได้แล้วครับหนึ่งต้นนะ แค่นี้เราก็ลงไปชำได้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องคนไหนนะที่ต้องการอยากจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะอยากอุดหนุนผมนะก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับในช่องหมูต้อขอชิวนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ที่อยู่ติดต่อไปให้นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงจนน้องงอกขึ้นมานู่นแหละ จนให้น้อง แข็งแรงนะครับมั่นใจว่าน้องไม่ตายแน่ๆเวลาไปถึงมือนะ นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะเพราะว่าน่าจะได้หลายต้นอยู่โอเค นี่ก็สวยตัดนี่เลย อึ๊บ อึ๊บ ต้นนี้ด่างสวยมากครับทุกคนนี่เห็นไหมแต่ละใบสวยมากนะครับ นี่ก็ได้1 2 3ประมาณ3ต้นเลยนะครับ เยอะมาก อย่างใบนี้เนี่ยก็เหมือนจะไม่มีแต่ว่าอย่าประมาทนะครับต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมเคยเลี้ยงไอ้ที่เขามีเชื้อด่างอยู่นะครับ แค่รากเนาะไม่มีใบคันนี้เขามีแค่ก้านนี้เขามีเชื้อด่างเนาะปลูกไปปลูกมาเขาก็ด่างนะครับทุกคนถ้าเขามีเชื้อด่างนะ อย่างเงี้ยมีด่างนิดตรงปลายๆนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยน่าซื้อเพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตง่ายถ้าใครที่รับ บริเวณด่างอย่างนี้ไปทุกคนเขาจะไม่ว่าด่างมากๆเพราะว่าการที่เขาด่างเยอะๆเกินไปเนี่ย เวลาเขาโดนแดดโดนอะไรเขาจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับคือเขาจะหาสารอาหารได้น้อยแต่ว่าถ้าเขียวเยอะๆเนี่ยเขาจะโตไวกว่าเนาะอันนี้เป็นเทคนิคในการเลือกซื้อนะครับ อันนี้ก็ไม่มีแต่ว่าอย่าประมาทนะครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีเชื้อด่าง อันนี้นี่สวยมากครับอันนี้นี่สวยสวยมากทุกคนลายสวยมาก นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผม ทำจำนวนไว้แล้วนี่เนาะนี่เห็นไหม แล้วนี่ยิ่งเป็นไม้วางยอดด้วยไม่ได้วางข้อด้วยเนี่ย อันนี้สวยมากด่างสวยมากรากก็มีแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการเอาลงกระถางแล้วนะครับเนาะนี่จะเป็นกระถาง4 นิ้วที่ผมมีอยู่เนาะ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับเพราะว่าอันนี้นี่ ผมได้ทาปูนแดงไปแล้วนะตรงแผล ที่เขา ถูกตัดมานะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ปูนแดงแห้งนะครับแล้วก็ เอามาลงกระถางนะครับ นี่นะครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วก็คือขั้นตอนในการเอาน้องนี่วางลงไปในกระถางนะครับวัสดุที่ผมใช้ชำผมก็บอกไปแล้วเนาะก็มี มะพร้าวสับแช่น้ำเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็มีดินผสมนิดนึง นะทีนี้ ในการที่ผมแบบ วางลงไปนี้ก็มีทั้งแบบวางข้อแล้วก็วางยอดวางข้อก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นลักษณะนี้ เป็นกระถาง4 นิ้วแล้วก็มีใบเดียวมาอย่างนี้ ก็ตามข้อเนาะตัดข้อเข้ามาแล้วก็วางยอดก็นี่ตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้คือวางยอด นะ ลักษณะการวางข้อหรือวางยอดก็คือวางยอดนี้จะมีการเจริญเติบโตที่ไวกว่าวางข้อนะครับทีนี้ สำหรับพี่ๆน้องๆทางบ้านนะที่มีความสนใจอยากจะรับน้องไปเลี้ยงดูนะครับก็ทักเข้ามาในช่องหมูต้อขอชิวดูได้นะมาสอบถามราคาได้เดี๋ยวผมก็จะขึ้น เฟซบุ๊กของผมไว้แล้วก็ขึ้นเบอร์ติดต่อผมไว้สามารถโทรมาถามหรือทักมาถามมาขอดูรูปได้ว่าแบบนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่แพงนะไม่แพงเพราะว่าผมอยากแบ่งปันให้พี่น้องอยู่แล้วนะครับให้ไปมีได้เลี้ยงได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้จริงๆนะเดี๋ยวผมจ่ายให้ได้เลย <coughs> มาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ดูคลิปของผมมาจนถึงตอนนี้นะก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น <laughs> กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆให้พี่ๆน้องได้ดูกันนะสำหรับทีนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย